นี่ก็มาถึงคิวของคุณพ่อของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เข้าเช็คอาการนะครับ นี่ ได้กลับบ้านหรือไม่ ถามพ่อของเช้านี่ โอ้ย บ่รู้คือกันว่าซั่น จักสิได้กลับบ่ได้กลับนะครับ ถ้าตามนัดก็ว่าวันนี้นะครับ เข้าเช็คอาการแล้วก็พรุ่งนี้จะได้เดินทางกลับนะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าไม่มีการอุบัติเหตุครับ ก็จะได้กลับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับ วันนี้ก็จะเป็นการเช็คอาการนะครับ หรือว่าเรียงเส้นนั่นเองครับ กับดันปกติครับ วันนี้ก็จะเรียงเส้นนะครับ ภาษาบ้านเฮาก็ว่าตัดไหมแหละครับ ภาษาเพิ่นก็ว่าเรียงเส้นนะครับ ภาษาบ้านเฮาก็ว่าไปตัดไหม <laughs> แต่หายดีแล้วนะครับ ไปตัดไหม นั่งรอพ่อ นั่งรอ เดี๋ยวเพิ่นก็เอิ้นนะครับ ข้างในก็จะมีอยู่หนึ่งสองท่านนะครับ แล้วก็นอนประคบน้ำแข็งอยู่ในห้องก็มีนะครับผม นอนประคบอยู่ในห้องก็มีอีก โน่นครับ โรงครัวนะครับ โทรศัพท์อยู่ ส่วนนี้คนสวยของเราครับ เมื่อคืนไม่รู้ไปแดนซ์ตรงไหนมานะครับ รู้สึกว่าจะมีมาอีกนะครับ กำลังเข้ามาครับผม กำลังเข้ามาครับ เห็นแวบๆ นะครับ ไม่ใช่แวบๆ ครับ เห็นเลยแหละ อันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็หยุด เป็นวันหยุด วันลอยกระทงด้วยนะครับ ชัยวัฒน์ของเราก็กำลังทำการขยับขยายโต๊ะนะครับ นี่ เพราะว่า ผักที่ทำไว้นะครับ ผักออร์แกนิกที่ทำไว้นะครับ ต้องขยายครับ ต้องทำโต๊ะนะครับ ทำโต๊ะอีกสี่ตัวนะครับ โครงการก็คือจะขยายให้เต็มลานนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมได้เกริ่นๆ ไว้นะครับ ก็จะเอาไว้ให้ผู้ป่วยได้ศึกษานะครับ หรือว่าได้กลับเอาไปใช้ที่บ้านนะครับ เอาไว้ให้ผู้ที่มานวดนะครับ ผู้มาใช้บริการเนี่ย ได้ศึกษาวิธีการทำนะครับ ตอนนี้เยอะนะครับ ตามที่เห็นในคลิป ต้นเล็กๆก็เตรียมตัวที่จะลงนะครับ เตรียมตัวที่จะลงรังนะครับ ก็ต้องขยับขยายทำโต๊ะใหม่นะครับ สี่ตัวก็จะเอาให้เต็มลานนี่นะครับ เต็มลานจอดรถ ว่าแล้วก็ถูกต้องครับ มานะครับ มาใหม่ป่ะครับ อ๋อ เชิญที่นี่เลยครับ นั่งก่อนฮะ อ๋อ เชิญ เชิญครับ เชิญนั่งก่อน <laughs> โอ้ย เป็นตาฮ้อนแทนแท้เนาะ ชัยวัฒน์เอ้ย แดดเปรี้ยงเลยนะครับ บางเช้านี่คือฝนสิตกนี่แหละครับ โทรมาเมื่อ 2 วันที่แล้ว ปวดหัวเข่านะครับ โทรมาแล้วนะครับ แล้วก็คัดเคสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้แหละครับ ผ่านการคัดเคสนะครับ จากแอดมิน แล้วก็หมอนวด แล้วก็ได้เข้ามานี่ครับ มาใหม่จ้า มาใหม่ มาใหม่นะ คุณพ่อเชิญครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม เข้าห้องมาแล้วนะครับ ตามที่บอกนะครับ อยู่คนละโซนนะครับ ห้องนวดก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนที่ผมนั่งนี่จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ เป็นห้องไว้ให้ผู้ที่อยากพักนะครับ หรือว่านวดต่อเนื่องนะครับ ก็จะได้พักที่นี่ครับผม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ 3 ปี
ไปโรงพยาบาลหมอก็ว่าเข่าเสื่อมนะ
ว่า
เรื่องปวดไหล่มานาน
มาอีกหนึ่งท่านครับผม
เคยรักษาที่ไหนมาก่อน กินยาบำบัด 2 ปีที่แล้ว
เห็นแล้วฮ้อนแทนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวซ้ำครับบ่มีลูกมือนะครับ
ตอนเป็นใหม่ๆปวดศอก เวลาเดินแค่ไปเข่า
ก็ดูบรรยากาศรวมๆครับผม ดูชัยวัฒน์ทำงานไปด้วย ดูคุณพี่ที่เข้ามานวดด้วยนะครับ เรียงคิวกันครับ ทำประวัติกันก่อนนะครับ
ไหล่แต่ไม่ขึ้นตามแต่ไหล่มันเป็นออกซิเจนลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปวดเข่า ทรมาน
คนเยอะไหมพี่เบียร์เมื่อคืน
เยอะ
เยอะมาก <laughs> เสียงเยอะ
งานกัน
นะ
เขาเล่นตั้งแต่กี่ทุ่มแล้วหนูไปกัน4 ทุ่มกว่า
ได้ยินแต่เสียงบึมบัมบึมบัมบึมบัม
เขาบึ้มบ้ามาทางนี้
นั่นแหละ ทั้งคืน
เออ
เขามีหมอลำมั้งเมื่อคืนนี่
ซื้อไม่มีเงินโอนพี่แบมมีเงินไหมน้องยังไม่ได้กินข้าวเลย
ก็ทำประวัติแล้วก็จะรอเข้าห้องนะครับ
เห็นทำไม
เอ้าโอ้
เอาก็บอกกับแม่แล้วเนาะแม่แม่ก็บอกให้เป็นอิสระนะก็บอกว่าไง
มันยกได้อยู่
ไม่เฉลยเท่าไหร่
เข้าไปแป๊บเดียวเอง
ใช่ค่ะ เขาผ่าตัดมดลูกมาทำทั้งตัวไม่ได้จาก
โอ้โอ้
เป็นไงไปรุ่น
ยังไงไปรุ่น
ดีขึ้นนะ ดี
วัยรุ่นเดินแต่เช้ายังไม่หยุดเลยนะนี่
ไปจนเขาจะคิดงาน
โอ้ยเป็นตะหอนแทนสร้างแท้เนาะวันนี้เนาะ
ก็ปูพี่แม่ออกมาตอน4 ทุ่มกว่า
สร้างลุยผู้เดียวครับบ่มีลูกมือครับ ลูกมือไม่มีครับ
ก็เจอพี่โบ
เป็นที่หัวไหล่นะครับ
แม่เราไม่อยู่กับพวกปูกับแอม
คนน้ำแข็งนะครับ
แม่ไปตั้ง4 ทุ่มนู่นมานั่งอยู่นี่
โอ้ยสร้างนี่เฮ็ดแล้วจะได้เข้าหาหมออีกแล้วนี่
แค่นั้นแหละบอกว่าไม่เฉลี่ยเท่าไหร่เราก็แจ้งแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเธอไปแล้วเนาะใช่ไหมหรือว่าอนุญาตเธอก็จะกลับมา
เราจะมาติดตามกันต่อไปนะครับ
แล้วตอนนี้เธออยู่ไหน
โครงการระยะยาวนะครับ เป็นโครงการระยะยาว ให้ผู้ป่วยได้ศึกษาด้วยนะครับ
ไม่มีตังค์ติดตัวแม่ยังไม่ได้ซื้อให้น้องเลยแม่ไม่ว่าง
จะขยับขยายเต็มลานจอดรถนะครับลานจอดรถก็จะเป็น
มี เธอกลับบ้านตอนไหน
ที่ปลูกผักออร์แกนิกนะครับ ลานจอดรถก็จะกลายเป็นที่ปลูกผักออร์แกนิกไปเลยนะครับ ขยับขยายให้เต็มลานเลยนะครับ แล้วเราจะมาติดตามกันต่อนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่ได้กินอะไรเลย